ครับน้ำรอระบายนะครับท่านที่เดินทาง ไป บริษัทซีเกต จากถนนสายยุทธศาสตร์ไป ซีเกตหรือว่าไปตลาดสิริพลาซ่านะครับหลีกเลี่ยงไปเข้าทางพิชาพรนะครับเข้าตรงข้ามพุทธคิวนะครับเพราะว่า ถนนเส้นนี้น้ำท่วมสูงนะครับรถ จักรยานยนต์ขี่ค่อนข้างลำบากท่านที่ไปทำงานนะครับหลีกเลี่ยงนะครับเพราะ รองเท้าจะเปียกเนาะทำงานทั้งวันเปียกชื้นได้นะครับหลีกเลี่ยงนะครับรถเล็กอาจจะดับได้นะครับน้ำสูงมาก น้ำรอระบายนะครับหลังศูนย์วัฒนธรรม อำเภอสูงเนินนะครับ ชุมชนบุรพาสามัคคีออกกสลหรือว่าการศึกษานอกโรงเรียนนะครับไปศูนย์วัฒนธรรม น้ำท่วมสูงนะครับมอเตอร์ไซค์เลี่ยงออกสี่แยกวัดป่ามาตลาดนะครับเพราะว่า รถเล็กนะครับรองเท้าอาจจะเปียกนะครับก็อาจจะชื้นได้นะครับเพราะน้ำรอระบายค่อนข้างสูงเลย